โอเคยังได้นะ เอาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกนะ เอ่อกลับเรียนสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่ท่านผบ.ตร.ได้ แบ่งมอบงานกำชับแล้วนะครับนะ ผมก็ได้ให้ชุดสืบสวนเนี่ย สอบปากคำเพิ่มเติมนะครับตัวรองผู้กำกับนะครับก็ขณะนี้รองผู้กำกับเนี่ยนะครับก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะฮะในเรื่องของการรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องการฆาตกรรมนะแต่ว่า รับในทรัพย์บางส่วนนะว่าตัวเองรู้เห็นเรื่องทรัพย์บางส่วนนะฮะเช่นรถยนต์อะไรต่างๆนะครับนะก็ก็รับสารภาพเพิ่มมากกว่าเมื่อวานนะครับนะก็อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอผมเข้าไปซักต่อหน่อยนะครับนะส่วนก้อยนะครับก้อย ที่บอกว่าเป็นภรรยาน้อยนะครับนะตอนนี้ก็ก็อยู่ที่อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับนะก็เพิ่งตัวเพิ่งมาเหมือนกันนะก็ยังไม่ได้เริ่มสอบปากคำ คืออย่างนี้นะครับเดี๋ยว ในวันหยุดนะครับนะผมก็จะใช้เวลาตรงนี้นะครับนะไล่สำนวนทั้งหมดนะครับ สำนวนที่ออกหมายจับไปแล้วก็เหมือนที่กลับเรียนนะครับก็จะไล่ความ แน่นหนาความ ชัดเจนของสำนวนให้มากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นในช่วงวันหยุดสี่วันเราก็จะโหมเวลามาทำเรื่องนี้อย่างเดียวโดยเฉพาะนะครับนะส่วน ประเด็นเพิ่มเติมนะครับก็ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้อง แต่เมื่อวานก็โทรประสานที่ดีราชทัณฑ์ไปแล้วนะฮะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมอาจจะไปคุยกับแอมนิดหนึ่งในเรือนจำนะครับนะในบางประเด็น นะฮะก็คิดว่าแอมเข้าไปในเรือนจำหลายวันแล้วนะก็คงจะ รู้สำนึกผิดรู้รับผิดชั่วดีขึ้นนะครับเพราะจากเมื่อวานนี้ผมมอบให้รองผู้การนครบาลห้าไปสอบปากคำนะตัวก็ให้การยอมรับรับสารภาพว่าตนเองเนี่ยเป็นคนไปรับทราย คดีทองหล่อนะฮะที่สนามบิน นะฮะจากเดิมก็ไม่ยอมรับเลยเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปคุยนิดนึงนะฮะแล้วสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ขั้นตอนการสอบสวนในส่วนของตำรวจคนนี้ยังไงต่อคะ
ตัวท่านรองตอนนี้ยืนยันว่าออกสองหมายจับใช่ไหมฮะ
อ๋อสองหมายจับ
ครับอ่ะสองสองข้อหาใช่ไหมครับตอนนี้
อ่าใช่ใช่สองข้อหา
ข้อหาอะไรกับข้อหาอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นข้อหาเรื่องรับของโจรนะฮะในส่วนของรองผู้กำกับนะครับกับเอ่อกับปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมก็คือปลอมแผ่นป้ายทะเบียนรถนะใช้แผ่นป้ายทะเบียนรถที่เอ่อที่ที่ไม่ใช่ของถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อืม
ครับ
ยอมรับสารภาพทั้งสองเขายอมรับยอมรับสารภาพ
เป็นแผ่นป้ายปลอม รับสารภาพรับสารภาพ
ทั้งสองข้อหาเลยไหมฮะ
อ่าครับครับใช่
มันเกิดจากอะไรถึงได้ออกหมายจับในสองข้อหานี้อะครับ
หลังหลังจากนี้ค่ะตัวตัวของรองผู้กำกับจะคุมไปที่ที่ไหนต่อ
ตัวผู้กำกับเดี๋ยวก็จะคุมไปเข้าไปไว้ ไว้ไว้ที่ห้องควบคุมของสภ.เมืองนครปฐมนะฮะ
อืมแล้วก็ฝากขังในวันพรุ่งนี้
ครับครับ ฝากขังพรุ่งนี้นะแล้วก็จะค้านการประกันนะก็คิดว่าศาลไม่ให้ประกันหรอกครับนะ
ครับ อืม ครับที่เหตุผลที่คัดค้านนี่มันเป็นประเด็นอะไรเพราะคดีข้อหามันแค่แค่การใช้เอกสารปลอม
ค้านค้านก็เกรงอย่างเดียวก็เกรงว่าจะหลบหนีนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าจะข้อหาเดียวในเบื้องต้นก็ตามนะครับนะแต่เจ้าตัวเนี่ยย่อมรู้ได้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับนะว่าว่าอาจจะนะครับอาจจะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีอื่นด้วย
อืม อืม ครับ
นะเพราะวันนี้ผมเองก็เกรงว่าจะหลบหนีนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวผู้การจังหวัดผู้บัญชาการนะครับผู้กับสภ.เมืองนครปฐมซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเองเนี่ยก็มีความ
ครับ
เกรงว่าจะหลบหนีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการคัดค้านการประกันก็คือการเกรงว่าจะหลบหนีนะครับเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญานะ
ครับ ครับเรียน ครับ เรียนถามอย่างนี้ฮะถ้าเป็นการสอบปากคำคืนนี้มีแนวโน้มที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีการตายอื่นๆไหมครับ
ยังยังยัง ยังนะเพราะว่าการจะแจ้งได้เนี่ยผมต้องรอ
อืม
รอเส้นเงินรอรายละเอียดการเงินรอรายละเอียดเรื่องไทม์ไลน์นะครับคือยังไงก็ต้องเรียกว่า
ครับ
ภายในวันหยุดนี่แหละนะครับผมต้องทำความจริงให้กระจ่างนะครับนะว่าจะแจ้งได้หรือไม่ได้นะครับอย่างน้อยวันจันทร์อังคารจะได้ตอบสื่อมวลชนได้นะครับแต่ขอเวลาให้ผมได้ทำงานในวันหยุดนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับอย่างอย่างตัวก้อยที่เอาตัวมาสอบเขามีความเชื่อมโยงยังไงที่เราต้องเรียกเขามาสอบเพิ่มเติมนะฮะ
ก้อยนี่อาจจะรู้ข้อมูลเยอะนะครับนะ
อืม
น้อยหน่า
ชื่อน้อยหนาใช่ไหมโทษโทษชื่อน้อยหนานะ
น้อยหน่ะ ครับ
น้อยนาเนี่ยก็เป็นภรรยาน้อยนะครับนะก็อยู่ใกล้ชิดกับตัวรองผู้กำกับนะก็วันนี้ถามว่าทำไมผมถึง
ครับ
ถึงต้องให้แจ้งข้อกล่าวหารองผู้กำกับเร็วก็เป็นการกดดันนะครับไม่งั้นถ้าลอยไปลอยมาเนี่ยนะครับคนอื่นก็มองว่าทำอะไรไม่ได้นะครับนะเหมือนทนายอ่ะที่ทนายมาบอกว่า จะไงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนะก็พยายามจะให้เห็นว่านี่คือการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
น้อยหนานี่มีความเชื่อมโยงยังไงกับท่านรองอย่างเช่นเรื่องของบัญชีการเงินหรืออะไรไงหรือเปล่าเส้นทางการเงินอะไรหรือเปล่า
บัญชีการเงิน อืม
เออยังยังยังฮะเราลอยลอยไม่ได้ตัวนี้มาแต่ว่าเดี๋ยวจะคือประเด็นหลักคือจะเอาสอบปากคำ
ก็มีพฤติการเกี่ยวข้องยังไงครับน้อยหนาเนี่ยครับ
ก็นั้นนะวันนี้ก็มีรายชื่ออยู่ในมือหมดแล้วนะครับ
ประมาณสักกี่รายท่านที่ดูแล้วถ้าเป็น
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ถึงร้อยไหมฮะ
เกินเกินเกิน
อืมกว่าหนึ่งร้อย
ก็ก็ต้องดูว่าวัตถุประสงค์ที่เอาไปคือไปทำอะไร
ต้องดูว่าสูงมันอะไรใช่ใช่เดี๋ยวต้องไล่ทั้งหมดอ่ะนะคือไม่ใช่จะว่าไล่เฉพาะคดีนี้นะต้องเอามาไล่ทั้งหมดอ่ะนะครับถ้าท่านเอาไปใช้ผิดก็ต้องดำเนินคดีอาญา
แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีคนที่นอกเหนือกับอุตสาหกรรมทั้งร้านทองหรือว่าอุตสาหกรรมอย่างนี้มาใช้
เยอะเยอะเยอะเพราะว่ามันขายออนไลน์ได้นะไปนู่นหกเจ็ดร้อยอ่ะ
ครับ
นะครับนะอืมนะครับนะ
เออในในส่วนของท่านรองเนี่ยคือรับสารภาพถูกไหมคะคดีสองข้อหานี้รับถูกไหมคะ
เขารับครับเขารับเขายอมรับ
รับสารภาพเลย
อ่าเขาเขาเขายอมรับ
แล้วเขาให้รายละเอียดไหมคะว่ารับยังไง
เขาก็ไม่รายละเอียดครับ
ตอนนี้มีการเซ็นคำสั่งให้ผมออกจากราชการไว้ก่อนหรือยังครับท่านครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมตรวจสอบแต่ท่านผู้จัดการภาคเกียรติคุยกับผมเมื่อเช้าว่าจะสั่งออกจากราชการไว้ก่อนแต่ผมยังไม่เห็นคำสั่ง
อืม
ก็ก็คิดว่านายคิดว่าท่านน่าจะเซ็นแล้ว
ออกวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ออกวันนี้ยังไงต้องออกวันนี้นะครับ
เพราะต่อตัวฝากขังถูกไหมครับท่านครับ
ใช่ครับนะ
กลัวเขาจะเครียดไหมคะเพราะว่าเจอหลายเรื่องขนาด
มันก็ต้องเครียดแหละนะคือในเมื่อเอ่อหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องรับสภาพคือเป็นอย่างนี้ก็ต้องรับสภาพนะครับนะถ้าทำไว้อะไรไว้ก็ต้องแก้นะครับตัวเขาต้องแก้โดยการต้องแก้โดยการเอาความเป็นจริงมาเปิดเผย นะครับถ้ายังเก็บเอาไว้เล่าไม่หมดนะก็ต้องก็ต้องเครียดอยู่อย่างนี้แหละ
แต่ท่านรองเชื่อว่าเขายังมีความจริงบางอย่างที่ไม่บอกตำรวจ
เชื่อเชื่อเชื่อแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องคุยต่อนะครับนะ
ท่านตอนตอนนี้มันมีคดีเกิดขึ้นหลายพื้นที่ดูแล้วมีแนวโน้มจะรวมมาที่กองปราบมีที่เดียวเพื่อให้มันรวบง่ายขึ้นไหม
ใช่คือคืออย่างนี้ผมอธิบายนิดนึงคือการรวมไปกองปราบนะครับท่านผบตรเนี่ยท่านมีแนวคิดที่ดีนะครับท่านก็สั่งการผมนะฮะผมก็รับนโยบายท่านมาก็คือว่าอย่างนี้คดีทั้งหมดเนี่ยมีมีสิบ สิบห้าคดีนะรวมทองหล่อด้วยนะนะเพราะฉะนั้นในสิบห้าคดีเนี่ยครับนะเหตุเกิดต่างท้องที่นะวันนี้ในอันดับแรกเนี่ยที่ยังไม่รวมที่กองปราบเนี่ยก็เพราะอะไรครับเพราะว่าผมให้ต่างท้องที่ไปทำเรียบร้อยก่อนนะเช่นแต่ละสถานีตำรวจเนี่ยไปออกหมายจับไปทำเรียบร้อยนะ แล้วเมื่อออกหมายจับครบทั้งสิบห้าคดีแล้วนะครับนะท่านผบตรเนี่ยจะรวม ไว้ที่กองปราบ
อืม
แต่ไม่ได้หมายว่ารวมเป็นเลขคดีเดียวนะ
ครับ
คือคดียังเป็นสิบห้าคดีเหมือนเดิม
อืม
แล้วพนักงานสอบสวน ของเมืองนครปฐมก็จะมาทำอยู่เหมือนเดิม
อืม
ของบ้านโป่งก็มาทำเหมือนเดิม
อืม
คือก็เป็นคนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเรารวมมาเพื่อจะออกเลขที่กองปราบเพื่อจะไปฟ้องศาลอาญาเพียงศาลเดียว
อืม ครับ
ไม่งั้นอะไรครับไม่งั้นไปฟ้องศาลอุดรไปฟ้องศาลแม่กลองศาลนครปฐมศาลราชบุรี เอ่อ มันทำให้ศาลงงเพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมว่าคดีนี้
อืม
พยานฐานในสำนวน หนึ่งสองก็ไปใช้ในสำนวนสี่ห้า
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าฟ้องในศาลเดียวเนี่ยนะศาลท่านจะเห็นสำนวนง่าย
อืม
นะครับคือแค่นี้เอง
ครับ
นะแต่ว่า พนักงานสอบสวนทุกคนยังทำเหมือนเดิม
ชุดเดิม
ยังกอดสำนวนอยู่เหมือนเดิมนะคือไม่ได้หมายว่าไปให้กองปราบทำหมดไม่ใช่
ครับ
ถ้าอย่างนั้นกองปราบกำลังคนอาจจะไม่พอ
อืม
นะแต่ตอนนี้ราชบุรีเพชรบุรีอะไรไปไปอยู่ด้วยหมด
อืม
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องเอามากองในห้องประชุมสักห้องหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็มานั่งดูกันเลย
ครับ
นะฮะก็คิดว่า สามสี่ วันก็คงจะจะเหนียวแน่นนะฮะอ่านะครับ
คดีทองหล่อติดปัญหาอะไรเหรอคะถึงยังไม่สามารถออกหมายจับได้
ทองหล่อ <coughs> วันนี้เรียบร้อยไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าหมอเนี่ยท่านเดินทางไปต่างประเทศนะหมอที่ให้ความเห็นเนี่ยท่านจะกลับมาวันอังคารนะเพราะฉะนั้นนัดท่านไว้สอบวันอังคารนะทันทีที่จะสอบก็จะไปขอหมายจับเลยนะเพราะนี้คดีทองหล่อก็ครบถ้วนแล้วนะครับแล้วเราได้ภาพ การตายเนี่ยเราได้ภาพมาจากมูลที่ปอยตึงละเพราะนั้นก็เอาภาพเนี่ยไปให้หมอยืนยันนะซึ่งวันนี้เราส่งภาพเนี่ยทางไลน์ไปให้หมอดูแล้วนะหมอเขาเขาเห็นแล้วนะก็เดี๋ยวหมอมาสอบยืนยัน นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนที่เรียนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเห็นว่าแอมเนี่ยเอายาใส่นะครับไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานนะเรามีพยานแวดล้อมแผนพฤติกรรมเดิมๆนะครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วในการขอหมายจับแต่หลังจากขอหมายจับแล้วเนี่ยก็เข้าสู่โหมดของการทำสำนวนให้ละเอียดมากขึ้นนะ หนึ่งเอาเส้นทางการเงินมาเชื่อมเอาเส้นทางการใช้โทรศัพท์เอาไทม์ไลน์มาใส่ในสำนวนการสอบสวนอย่างนี้นะสำนวนมันจะแน่นหนามากขึ้นนะครับ
แสดงว่าไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ที่หายไปก็คือเจอแล้วใช่ไหมครับที่บอกว่าหายไปบางส่วน
และที่ท่านบอกว่า
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับ เขารู้ทั้งหมดอ่ะเขารู้เรื่องเอ่อเพราะเขาเป็นแฟนกันอ่ะนะครับเขาเป็นสามีภรรยากันอ่ะนะเขาก็ต้องรู้รายละเอียดว่าวิธีการยังไงบ้างไปหัวหินไปทำอะไรนะ
แสดงกับกับแอมก็ต้องรู้กันหมดเลยตรงนี้
ก็ต้องเขาก็ต้องคุยกันนะครับเป็นไปไม่ได้คนไปสามคนเนี่ยไปในสถานที่เดียวกันแล้วจะไม่คุยกัน
ทั้งสาม
มีความเป็นไปได้ว่าทั้งสามคนนี้จะร่วมมือกันไหมครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขาพร้อมจะให้การนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยกับเขาก่อนนะฮะวันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลยเพราะเพิ่งมาเราหกโมงกว่าๆนี่เอง
ถ้าพบว่าเกี่ยวข้องมีแจ้งข้อกล่าวหาด้วยไหมครับคุณน้อยหนาคุณน้อยหนาเนี่ยฮะ
ใครนะ ถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องแจ้งนะฮะวันนี้เราแจ้งหมดอ่ะเราไม่กันใครไว้เป็นพยานเลยนะเพราะว่าถามว่าทำไมไม่กันเพราะว่าพยานหลักฐานมันเพียงพอ
ตัวตัว
อืม
นะครับมันไม่จำเป็นต้องกันใครเป็นพยาน
แสดงว่ามีแนวโน้มอาจจะแจ้งข้อหาได้เลยใช่ไหม
ก็ถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องแจ้งนะครับ
ตอนนี้ตัวรองออฟเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าสอบมานานหลายวันแล้ว
เขาก็มีอาการเครียดนิดหน่อยนะนะแต่ก็ยังคุยคุยได้ยังคุยได้นะครับ
ที่เขาที่เขาบอกว่ารับว่ารู้เห็นในทรัพย์บางส่วนเนี่ยเขาได้พูดถึงแรงจูงใจไหมคะว่ารู้เห็นยังไงแล้วก็มีแรงจูงใจ
แต่เขาเขาไม่ได้พูดขนาดนั้นนะครับครับก็รับทรัพย์บางส่วน
เห็น เห็นบอกว่ามีดาราที่ต้องเรียกมาสอบอันนี้
ดาราคืออย่างนี้ ผมผมถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับนะว่าจากวันนี้ไปนะครับนะบริษัทที่ นำเข้าไซยาไนด์แล้วจำหน่ายไซยาไนด์ทางออนไลน์นะผมฝากเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ซื้อทางออนไลน์นะครับนะท่านต้องซื้อ โดยมีวัตถุประสงค์ไปทำอะไร นะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ซื้อทุกรายนะครับวันนี้เรามีข้อมูลในมือหมดแล้ว ถ้าผมสงสัยรายใดผมจะเรียกมาหมดทุกราย นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากเตือนนะครับนะสำหรับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามที่ท่านซื้อไซยาไนด์ไปนะครับไซยาไนด์เนี่ยเขาไว้ใช้หนึ่งร้านทองนะครับนะสองเกี่ยวกับอุตสาหกรรม นะแต่ท่านท่านสั่งออนไลน์เนี่ยถ้าท่านเอาไปทำอะไรสักอย่างนะครับนะที่เป็นความผิดเนี่ยนะเมื่อเรา ตรวจสอบแล้วพบพิรุธผมจะเรียกมาพูดคุย
ดารา
นะครับ
แต่เมื่อวานได้แจ้งความลง
ดาราคนนี้เขาสั่งไปทำอะไรฮะดารา
อย่างอย่างผมไม่เรียกมาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบ
เขาสั่งไปเยอะไหมฮะ
หนึ่งขวดหนึ่งขวด
หนึ่งขวด
ล็อตเดียวกันไหมครับท่าน
มันล็อตเดียวกัน
ล็อตเดียวกันเลย
ล็อตเดียวกันเลย
ล็อตเดียวกับของแอมเนี่ยนะฮะ
ล็อตเดียวของแอม
แต่เขาไม่ได้มีธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหรือว่าเกี่ยวกับร้านทองอะไร
ก็เดี๋ยวเราต้องเรียกเขามาสอบ
พฤติกรรมร่วมกันฆ่าเนี่ยคือจะเกี่ยวข้องในท้องที่ไหนอะคะในส่วนของผู้เออท่านรอง
ก็ต้องดูว่าอย่างนี้ ก็เริ่มในอุดรนะก็ต้องดูว่าเกี่ยวในพื้นที่ไหนอุดรนครปฐม นะ
อืม
เผลอๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวผมขอดูว่าว่าไทม์ไลน์อยู่ไหนบ้างนะตอนนี้ยังยังไม่ได้ข้อมูลส่วนนี้มานะสั่งให้เจ้าที่ไปทำอยู่นะครับนะ
อืม
หนักใจไหมครับเป็นพนักงานสอบสวนเก่าแล้วจะมีการช่องทางในการเวลาให้คำปากคำจะ
ไม่หนักใจเลยถามว่าทำไมที่ไม่ที่ไม่หนักใจเพราะว่าไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยตำรวจรู้ทันกันหมดนะครับนะเพราะฉะนั้น คือจะมาใช้วิชาการตำรวจแล้วมาใช้แบบนี้นะครับมันผิด นะครับตำรวจเนี่ยมันรู้ทันกันหมดนะครับก็เหมือน ตำรวจมันมีเส้นแบ่งอะนะเลยเส้นแบ่งไปนิดนึงก็มันก็เป็นโจรแล้ว นะนะเพราะฉะนั้นตำรวจมันมีหน้าที่จับโจรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่โจรตำรวจไปเป็นโจรเนี่ยมันก็ต้องจับอะนะครับนะหลักคิดง่ายๆนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้การใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางเล็ดลอดเลยนะครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าวันนี้ยังไม่ให้ร้ายเขาก่อนนะต้องให้ความเป็นธรรมทุกส่วนนะครับแล้วต้องให้ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ต้อง บริหารคดีด้วยความเที่ยงตรงนะครับนะแล้วก็ต้องถ้าจะเอาผิดเขาจะขอมัดต่อศาลออกหมายจับต้องให้ชัดเจนนะครับ
ได้ข้อมูลไหมคะว่าอย่างเขาไปร่วมทวงหนี้ ในเคสของครูออส
มีข้อมูลแล้ว
มีข้อมูลแล้ว
เราสอบไปทั้งหมดหมดแล้วนะครับ
อืม
คือคืออย่างนี้ฮะวันนี้สังคมเนี่ยอาจจะอาจจะตัดสินไปแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของผมเองเนี่ยเมื่อผมจะดำเนินคดีอาญาเขาเนี่ยผมต้องต้องมีหลักฐานนะครับซึ่งหลักฐานวันนี้ หลักฐานมันมีอยู่หลายจุดนะผมต้องรวมทุกจุดเข้ามานะคืออย่างนี้การทำงานของพนักงานสอบสวนเนี่ยมันเหมือนการการปรุงอาหารนะครับเพื่อไปให้อัยการเขาชิมนะถ้าอัยการก็บอกว่าอร่อยพร้อมนะก็สั่งฟ้องได้ถ้าอัยการก็บอกว่ายังไม่อร่อยรสชาติยังไม่ดีก็ส่งกลับมาให้เราเพิ่มเติมใหม่เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะให้ให้ชัดเจนละเอียดนะครับเพื่อจะส่งให้ศาลเนี่ย สั่งฟ้องได้นะครับ
ท่านฮะเรื่องกฎหมายควบคุมไซยาไนด์เห็นบอกว่าคนที่แบบมีทั้ง หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ยสามารถไม่ต้องมีใบอนุญาตในการขายได้อันนี้ทางตำรวจจะ จัดการยังไง
คืออย่างนี้ผมก็คุยกับท่านอธิบดีกรมงานแล้วนะครับส่วนนี้เหมือนท่านผบตรบอกนะครับท่านอธิบดีกรมงานเนี่ยก็จะมี มีการกำหนด ข้อกรณีฉุกเฉินขึ้นมานะครับนะฮะเพื่อจะมาดำเนินการนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ จะอันตราย นะครับไม่ได้หมายว่าใครๆก็ซื้อได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อคืออย่างนี้เรื่องไซยาไนด์นะครับ การนำเข้าเนี่ยนะหน่วยงานควบคุมสำคัญอันดับแรกคือกรมโรงงาน นะครับเลอย.นี่ไม่ใช่นะฮะนะเพราะฉะนั้น กรมโรงงานเนี่ยนะครับวันนี้ท่านอธิบดีท่านก็ลงมาดูแลโดยใกล้ชิด แต่ว่าส่วนของตำรวจเองเนี่ยนะครับเป็นปลายเหตุ วันนี้ผมก็ต้องไล่ทั้งหมดอ่ะใครซื้อออนไลน์ไปนะถ้าผมสงสัยต้องออกหมายเรียกมานะครับก็ต้องเตือนไว้ก่อนคนซื้อออนไลน์เนี่ยถ้าท่านซื้อไปในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องหรือซื้อไปเอาไปทำอะไรเนี่ยถ้าพบพิรุธผมต้องเรียก
มีสองสามเคสมากมากเคสใหม่เนี่ย
วันวันนี้เรากำลังตรวจสอบอีกสองเคสนะก็เป็นเคสของรองสารวัตรสภ.ภูผาม่านผู้หญิงที่เสียชีวิตซึ่งสามีเขาติดใจแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นสิบตำรวจเอกที่อยู่ที่นครปฐมอ่าอันนี้เราตรวจสอบอยู่มีมีสองกรณีนะถ้าตรวจสอบแล้วถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ต้องชี้แจงสังคมให้ได้อธิบายญาติให้ได้ นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีเท่านี้นะครับนะโอเคนะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอเข้าไปสอบ